ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่เป็นช่างมือถือทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็มีสินค้านะครับดีๆมาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นปลายหัวแร้งนะครับ ปลายหัวแร้งของตัว AiXun นะครับ AiXun เป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเรามาดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ หน้าเว็บไซต์ของเขาที่เขาขายอยู่นะครับ ตัวแทนของตัว AiXun โปรเห็นไหมครับ เขาก็จะจำหน่ายนะครับ ตัวปลายหัวแร้งตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ หกร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ หกร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ ก็จะมีปลายตัดนะครับ แล้วก็ปลายงอนะครับผม แล้วก็จะมีปลายแหลมนะครับผม แล้วก็ ที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ ก็จะมีอีกปลายหนึ่งที่เป็นปลาย อ่า ปลายทู่แล้วกันนะครับ ปลายทู่เนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูที่ร้านค้าของผมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ผมเน้นย้ำเสมอว่า อ่า ผมอ่ะเป็นคนขายนะครับ ผมเป็นช่างซ่อมมือถือเอง ซ่อมเองนะครับ เราจึงรู้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือตัวไหนเนี่ยใช้ดีใช้ไม่ดีนะครับ ใช้ดีแล้วผมจึงนำมาแนะนำขายนะครับผมเนาะ นะก็จะมาสู่ในหัวข้อนะครับ ปลายหัวแร้งตรงนี้ได้นะครับ ปลายหัวแร้งปุ๊บก็จะมีให้เลือกอยู่ตอนนี้นะครับ มีราคา สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีพี่ใหญ่เจ้าตำรับเลยก็คือ เจ บี ซี เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เห็นไหมครับ ก็จะดูราคานะครับ มันกระโดดไปสักนิดนึงนะครับ ผมก็เลยเอาตัวปลายหัวแร้งตัวนี้มาที่จะขายในจำหน่ายในราคาที่ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ เพื่อให้พี่ๆช่างเนี่ยมีการ มีตัวเลือกให้ได้ตัดสินใจเยอะยิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวปลายหัวแร้งตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนตัวปลายนะครับ <coughs> อของ เราจะมาใช้กับ ตัวหัวแร้งนะครับ ที่ใช้ปลาย ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ เน้นย้ำว่า ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือได้แก่ ที ยี่สิบหก แล้วก็ เจ บี ซี ซูกอน นะครับ แล้วก็ พวก AiXun อื่นๆนะครับ ที่ใช้ปลาย ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็สามารถใช้ปลายตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงๆกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่เบอร์นะครับ สี่เบอร์เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นเบอร์ปลายแหลมตรงนี้นะครับ ปลายแหลมตรงนี้เนาะ เห็นไหม อ่า ปลายแหลมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปลายตัดนะครับ ปลายตัดอย่างนี้เลย นะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นปลายโค้งปลายงอนะครับ ปลายงอ นะ อีกอันนึงก็จะเป็นปลายทู่นะครับ ตัวนี้ผมลองเอามาใช้ดูเพราะยังไม่เห็นมีใครเอามาขายนะ ปลายทู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะเลยแล้วกันนะครับ อ่า ปลายแหลมนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมจะยังไม่แกะ ผมจะแกะปลายตัดให้ดูนะครับ ผมจะแกะแล้วก็จะได้ลองใช้ด้วยนะตรงนี้นะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะเขาทำมาถ้าสมมติว่า กล่องที่มันเคยแกะแล้วนะครับ กล่องที่มันเคยแกะแล้วนะครับ วอยตรง คิว ซี ตัวนี้มันจะขาดนะครับเดี๋ยวผมให้ให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม ถ้าสมมติว่าผมติดกลับไปเนี่ย มันก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันขาดไปแล้วเห็นไหมอ่ะนะครับ อันนี้พี่ๆก็สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นของที่ถูกแกะแล้วหรือยังนะครับ หรือของใหม่ซิงๆนะ ก็สามารถ ดูเองได้เลยนะ ปั๊บแกะมันออกมานะ นี่นะครับ <coughs> ผมจะแกะแค่ส่วนตรงปลายนี้ก็พอนะ ปั๊บ นี่ครับออกมาละนะครับ อันนี้คือปลายตัดนะครับ ปลายตัด กล้องผมวันนี้ทำไมเธอถึงไม่โฟกัส ปลายตัดเนาะ นะครับ ไปดูอีกอันนึงปลายโค้งแล้วกันนะครับ ปลายโค้งเนาะ ปลายโค้งหรือว่าปลายงอนะครับ ครับ อันนี้ปลายโค้งปลายงอนะครับอ่า และอีกอันนึงที่น่าสนใจคือปลายทู่ตัวนี้ครับที่ผมบอกไว้เนาะ ครับ ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราผมจะให้ดูนะครับ ว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวค่ายอื่นแล้วเป็นยังไงบ้างในเรื่องของตัวปลายนะครับ เอาเป็นเจ้าตำรับก่อนแล้วครับ ในเรื่องของตัว เจ บี ซี นะครับ เจ บี ซี นะครับ ตัวนี้ จืดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดกล้องนะครับ แล้วก็ เทียบในเรื่องของปลายแหลมให้ดูนะครับ ปลายแหลมให้ดูเนาะ ปลายโค้งงอนี่นะครับปึ๊บมา เรามาดูครับ ถ้าสองตัวนี้เทียบกันอ่าอาจจะดูว่าตัว เจ บี ซี นะครับ เจ้าของต้นตำรับเนี่ย ปลายเนี่ยมันแหลมกว่านะครับ มันแหลมกว่านะครับ มันแหลมกว่าของตัวอันนี้อันนี้จะเป็นของตัว AiXun นะครับ AiXun นะตัวนี้นะนะจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันแหลมกว่าเห็นไหมครับ แหลมกว่านิดนึงนะครับ โอเค มาดูในส่วนของตัวปลายตัดกันบ้างนะครับ ปลายตัดหรือว่าจะเทียบกับของทาง อ่า ถ้าเป็นของตาหนวดนะครับ ของตาหนวดเนาะ ของตาหนวด ก็คือของ อ่า mechanic นะครับ ของ mechanic เนี่ย จะดูในส่วนของตัวปลายเนี่ยมันเรียวมันเล็กกว่านะครับ มันเรียวแล้วมันเล็กกว่าเนาะ มันเรียวเล็กกว่านะครับ เห็นไหม ตัวนี้มันอยู่ในกล่องค่อนข้างที่จะมัวนิดนึงนะครับเห็นไหมของตัว AiXun เนี่ยเรียวเล็กกว่านะครับ แต่ว่าของอ่าตัว <coughs> ตาหนวดเนี่ยใหญ่กว่านะครับ ถ้าของ เจ บี ซี ล่ะเรื่องของปลายอ่าตัวนั้นก็ความเรียวความเล็กเท่าๆกันแต่ปลายเนี่ยจะสุดจะแหลมกว่านะครับ โอเค ต่อไปมาที่ปลายตัดกันบ้างครับ ปลายตัดเป็นยังไงบ้างนะ ปึ๊บ อ้าวผมหยิบปลายตัด ปลายตัด <coughs> อ่ะนี่คือปลายตัดนะครับ ปลายตัด โอเค นะครับ ความเรียวความเล็กพอๆกันเห็นไหมครับนี่คือปลายตัดนะครับ ไหน ครับ มาดูถ้าเป็นปลายแหลมบ้างนะครับ บางทีบางทีพี่ๆก็อยากเห็นปลายแหลมเนาะ เดี๋ยวผม เอ่อลองแกะดูสักชิ้นแล้วกันนะครับ สักชิ้นหนึ่งเนาะ ปิดครับ ปลายแหลม ถ้าเทียบกับปลายแหลมของตัว เจ บี ซี นะครับ ของ เจ บี ซี นะ ปลายแหลมนะครับ เห็นไหม จะดูว่าทาง เจ บี ซี นั้นจะแหลมกว่านะครับ แหลมกว่า แหลมกว่าอย่างเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ทาง AiXun ยังไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยแหลม แต่ก็ยังมีความเรียวอยู่นะครับ ความเรียวอยู่นะครับ เห็นไหม <coughs> ข้างล่างคือ เจ บี ซี นะ ต่อมาเรามาเทียบกับปลายแหลมของทาง Mechanic กันบ้างนะครับ Mechanic กันบ้างเนาะ อ่ะนี่ก็แหลมกว่าเห็นเห็นเลยนะ อ่า ตัว ตัว AiXun เนี่ยก็ ก็เรียวแล้วก็แหลมกว่านะครับ เรียวแล้วก็แหลมกว่าของทาง อ่า Mechanic นะครับ ของทาง Mechanic นะ เห็นไหม อ่า ก็จะเห็นได้แล้วว่านะครับ ในส่วนของตัวปลายนะครับ มันก็มีส่วนสำคัญนะว่า อ่า ราคาถูกราคาแพงมันเป็นยังไง ทำไมมันถึงราคาแตกต่างกันเนาะ ก็ในเรื่องของคุณภาพ วัสดุที่เขานำมาทำรวมไปถึงนะครับ รวมไปถึง อ่า ความเล็กความเหลี่ยม ความแหลม แล้วก็ความเรียวนะครับ อย่างที่ได้ผมได้แจ้งไป อ่า ในต้นคลิปในคลิปเนาะที่เราเห็นกันนะครับ เรามาดูอีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่ายังไม่เห็นมีใครนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ปลายอีกปลายหนึ่งก็คือปลายทู่นั่นเองนะ อันนี้ผมไว้ตรงนี้นะครับ นี่ปลายทู่ตรงนี้ปึ๊บ ผมให้พี่ๆดูก่อนนะ ปลายทู่ตรงนี้ นะปึ๊บ เห็นไหม ตัวนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ยังไม่มีเจ้าไหนทำออกมาจำหน่ายนะตัวนี้ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลายกันสักนิดนึงครับ เรามาดูปลายกันสักนิดนึงนะ นะครับ ตัวปลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะ อืม ตึ๊บทู่สวยเลยทีเดียวนะครับนี่หน้าตัดเวลาเราใช้ซับตะกั่ว อ่า ซับชิ้นงานนะครับ ผมคิดว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ <coughs> ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วนะครับ สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมจะทำการลงนะครับ จำหน่ายไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ของผมเองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปตรงนี้นะนะครับ mobile tool dot tepshop dot com ตรงนี้พี่ๆก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะครับ ก็ฝากสินค้าอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับโปรปลายหัวแร้งในคลิปนี้ที่ผมแกะรีวิวนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยสนใจสินค้าที่ราคาถูกกว่าในเว็บก็จะเป็นตัวแกะตัวโชว์ตัวนี้นะครับ แกะตัวโชว์ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ ก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามได้ครับว่าเออผมอยากได้สินค้าตัวแกะตัวโชว์ตัวนี้ราคาพิเศษเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทักแล้วก็แจ้งไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ